จ้า มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวนำกันเด้อจ้า อุ้ย งามจนล่มพี่น้องเอ้ย พุ้น ลมฝนมาบัดเดียว กำลังเหลืองคับท่งเด้อจ้า ข้าวสวยงาม สีเหลืองอร่ามงามตา ถ่ายย้อนแสงงามบ่เนาะ กำลังลุกเหลือง ลุกเกี่ยวแล้วก็มี นี่ก็สิได้เกี่ยวแล้ว ทางนี้บัดยังเขียวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้บัดเขียว ท่งนี้บัดทั้งเขียวทั้งเหลือง นี่ ท่งพุ้นก็เหลือง คนละท่งเด้อนี่ ท่งนี้เขียวอยู่ เพิ่นดำรุ่น อันนี้เหลืองแล้ว สิได้เกี่ยวแล้วนี่ ชมนำกันเด้อจ้า สวยงาม เหลืองอุ่มๆ เหลืองอร่ามเลย แล้วพุ้นก็เป็นสวนจ้ะ เป็นกล้วยสีดา นี่ทางนี้ก็เป็นทุ่งนา ทางนี้ข้าวเขียว พุ้นก็เหลืองแล้ว สวยงาม สวยงาม จากข้าวเขียวไปเป็นเหลืองแล้ว ชมผักเจริญฟาร์มแชนแนล กดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า กดแชร์ให้แน่เด้อ หาคลิปใหม่ๆ ข้าวสองชั้นเคยเห็นบ่พี่น้อง อันหนึ่งถอกแล้ว อันหนึ่งก็เพิ่งถอก เลาะมาเบิ่งปลาขอนก่อน ข้าวถอกข้าวแก่แล้วมันจะมีปลาขอนบ่ ล่ม เบิ่งไฮ่หนองมัน ยังงามทั้งล่ม เอ้ย มีปลาขอนบ่น้อ นกมันกินหมดแล้ว โอ้ย นี่ล่มแช่น้ำ บ่ได้เป่งน้ำออก โอ้ น้ำยังหลายอยู่ บ่มีปลาขอนแล้ว น้ำเยอะแยะเลย ล่มเลย ข้าวงามท่วมหัวมันพี่น้องเอ้ย นี่ล่มหมด โอ้ ตรงนี้แก่แล้ว มันหว่านพร้อมกัน แก่ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า สิมาเบิ่งปลาน้ำบัดยังอยู่